ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้ผมกับสายล่ารถทุ่งครับผม พาพี่พาน้องมาหาเห็ดครับ หาเห็ดไปแกงให้เที่ยงไงนะครับผม มาหล่นระเบิดกันครับผมว่าสี่หมานประมาณครับผม มากับทีมงานครับผมเศร้าเนี่ยครับ แต่ทีมงานไปใส่ โมหูครับผม นั่งกินข้าวแป๊บหนึ่งทีมงานหายเลยครับ เพื่อนกับบไดิยินครับผม ไปครับไปเบิ้งไปรุ่นน้ำกันครับผมว่าสี ได้เห็ดไปแกงใส่เที่ยงบ้างครับผม ครับผมดอกแรกเข้ามาแล้วครับผม ครับดอกแรกเป็นเห็ด ละโงกขาวครับผม ครับ ดอกสวยๆนะครับผม ไปครับไปเบิ้ง ไปดุนน้ำกันครับ เมื่อกี้ผมขี่รถมากับได้เห็ดตะไคร้มาสองดอกครับอยู่ข้างทางครับผม พอดีว่า เขา น่าจะ รอดสายตาคนครับ ไปครับผมไป หาเบิ้งน้ำกันอีกครับผม เบิ้งครับทางงานครับ ก็ถือว่าสันเตือบอยู่ครับผม ยางจ่ายเขาไปนี่แหละครับผม เมื่อกี้ขึ้นมามีรถจอดอยู่สามสี่คันครับ เจ้ามาก่อนครับผม กลับมาทำคนเขาเจ้าเนี่ยนะครับ บัวน่าจะเห็นมัดสูดดอดแล้วครับผม ไปครับไปเบิ้งรุ่นน้ำกันครับผม ครับมันจะเห็นอีกดอกนึงนะครับผมจะหัวเห็ดยังครับผม เห็ดละโงกขาวแล้วครับผม นี่ครับ ดอกสวยๆครับผม เอาปอกมันครับเอาปอกหน่อยคือเก่าครับไว้เป็นเชื้อปีหน้าครับผม ไปครับไปเบิ้งอีกครับผม หาเบิ้งกันอีกครับ มันจะพออีกบ่ครับผม ครับผมมันจะเห็นเห็นอีกแล้วครับผมแต่บ่หัวเห็ดหยังครับผม ครับมาเบิ่งกันครับผม เห็ดกินได้ปะครับ โอ้พี่น้องครับเห็ดตะไคร้ครับผม เห็ดตะไคร้ครับ ดอกบ่ค่อยงามปานใดครับเพราะมันแห้งครับผม นี่ครับ พอได้ตำแก้วอยู่ครับผม ครับไปเบิ้ง หาเบิ้งกันอีกครับผม ครับผมพออีกแล้วครับผม รัวเห็ดนะครับ อ๋อพี่น้องเห็ดละโงกครับผม ดอกงามๆเลยครับ ผมจะบอกขาก็ครับบอกปอกครับดึงเอาแต่ขามันนะครับ ครับผม เริ่มสิพอได้แกงแล้วครับ บ่มีไข่ครับ ครับเบิ่ง เห็นอีกดอกหนึงอยู่ข้างล่างครับแต่บ่หัวเห็ดนะครับผม โอ้นี่ก็เห็ดละโงกครับผม ครับ งามๆเลยครับผม มีไข่บ่ครับเบิ่งกันครับผม ดอกเดียวครับ ครับผมไปหาเบิ่งกันอีกครับผม สิพออีกบ่ครับ พออีกแล้วครับผม เห็ดเอียงนะครับ เห็ดละโงก เหลืองครับ ดอกนี่เทาแล้วครับผม บ่เอาครับปล่อยให้เป็นเชื้อ ปีหน้าครับ พวกดอกนี้ครับผม อันนี้เห็ด ละโงกกันแล้วครับแต่ว่ามันเถาแล้วครับผม บ่เอาครับปล่อยเป็นเชื้อครับ ไปเบิ่งดูน้ำกันเลยครับผม พออีกแล้วครับผม ดอกนี้กำลังสวยเลยครับ ดอกว่าไงจะว่าสวยครับผม ไปครับ ไปรุ่นในเบื้องนั้นกันอีกครับผม ครับผมพอกันแล้วครับผม ครับ โอ้ดอกงามครับผม เห็ดตะไคร้ครับ ดอกบักเงี้ยเลยครับ เริ่มหมานแล้วครับผม เริ่มสิพอเรื่อยๆแล้วครับ ครับผมเบิ่งดอกนี้ครับผม นี่ครับดอกนึงครับ เห็ดตะไคร้ครับผมโอ้พี่น้องเน่าแล้วครับ เน่าก็เป็นยังครับว่ากินครับผมพี่ครับมันเน่าครับ ดอกมันเน่าครับ ข้างหน้าครับว่าปันไดครับแต่ข้างหลังเน่าครับ ปล่อยเป็นเชื้อปีหน้าครับผมว่าเป็นนังครับ ครับดอกนึงครับผม เบื้องดอกนี้ที่เน่าปะครับอยู่ใต้ใบไม้นะครับผม ดอกนี้ครับ เริ่มสีเน่ากันพี่น้องครับ ไปครับผมหาเบิ่มกันอีกครับ ไปแล้วครับผม เห็ดละโงกขาวครับ ดอกสวยๆครับผม ไปครับไปเบิ้ง กันอีกครับผม หาข้าเจ้าหาอยู่กันครับ เขาก็มาหาที่เก้าคอครับผม มาสวยแล้วครับ ไปเบิ้งไปลุ้นน้ำกันครับผม ได้หน่อยได้ได้หน่อยได้หลายซ้ำใดครับ พอแล้วครับผม สองดอกแล้วครับ ดอกงามอยู่ครับผม ใส่กระตาครับผม เอาไปอีกดอกหนึ่งครับผม ดอกที่สองครับ ขาวๆงามครับผม อ๋อครับโอ้ขาหักครับผม บ่เอาครับได้ครับปล่อยไว้นี่ครับมันเป็น บอกมันครับ ปล่อยเป็นเชื้อ ต่อไปครับผมไปครับไปเบิ้ง กันดีครับผม พ่ออีกบ้างครับ มากับทีมงานครับโอ้โห ทีมงานไปทางไหนครับ เห็นยางขึ้นบนพุ่นครับทั้งยอดเขาพุ่นครับ เอิ้นหาไก่มิดซีรีครับผม ใส่อยู่สูงครับอยู่ครับบ่ได้ยินกันครับ ไปครับผมไปเบิ้งกันครับ ครับพอแล้วครับผม เห็ดละโงกครับ ไปครับไปเบิ้งกันดีครับผม ใครที่จะหายากอยู่ครับผมเพราะว่า ใบไม้มันหลายแห้งครับ หันมาอยู่ เป็นแปลนนี่คือบัวพอนะครับ ดอกบานเห็นง่ายกว่าครับผม พอแล้วครับผม เห็ดละโงก เหลืองครับ โอ้หักครับ หาไปเรื่อยๆครับผม พอได้แกงครับ ดีก็เข้าไปซื้อเขาครับผม ซื้อเขากับแพงแพงครับ น้ำหายากครับผม ฝนก็ตกบ่ตอนนะทางอีสานครับผม ทางเหนือตกมาแห้งเทือหนึ่งสองเทือแล้วก็แห้งครับ ครับดอกหนึ่งครับผม พอเห็ดสีออกกะ ดินก็แห้งครับเบิ่งครับเบิ่งดินครับผม ต้องเห็ดจากออกแห้งครับ เห็ดจากออกครับแต่ว่าหางดินแห้งๆครับผม ไปครับไป เบิ่งกันดีครับผม ซ้ำมาหาเก็บเห็ดแห้งครับมื้อนี้ อ้อย ทางที่ลำบากเนี่ยจักหน่อยครับ ว้าวขึ้นมาน้ำใจเขา ค่อนข้างที่สูงอยู่นะครับนี่ครับ ย่างหาขางทางเลยครับผม เสียงรถเรียนอยู่ครับ ว่าเขามาสวยครับหาตั้มลายกะ บ่ทันเขาครับผม มาเลยตอนนี้มาปีนเขาจริงๆแหละครับ ครับผมพออีกแล้วครับ เห็ดละโงกสองดอกครับผม ครับดอกหนึ่งครับ ดอกน้อยกันครับผม บ่อปอกมันนะครับผม เด็ดปอกออกครับ เอาแต่ดอกมันครับผม ว่าให้เป็นเชื้อปีนาครับ ครับผม บ่มีใครเลยครับ มีแต่ดอก ไปครับผม ไปหาบ้านกันอีกครับ อ๋อเห็ดตะไคร้อีกดอกนึงแหละครับผม ดอกนี้ยังบ่เท่าครับ ก็ได้ทำคนครับ มีดอกเดียวครับผม นะครับ ไปหาเบิ่งอีกครับผมจะมีอีกบ่ครับ ครับพออีกแล้วครับผม เป็นเห็ดตะไคร้ครับ เป็นเห็ดตะไคร้สองดอกครับผม ครับผม ดอกสวยๆแล้วครับ ถือว่ายังบ่เฒ่าครับผม เบิ่งดอกนี้ครับเฒ่าไปครับนี่ครับ โอ้ดอกนี้ก็พอได้เยอะครับผม พอตำปนได้เยอะครับ บ่มีกี่มันครับ โอ้อันนี้เน่าครับผม ดอกนี้เน่าครับ นี่ก็เน่าครับผม เบิ่งดอกนี้เลยพี่น้องครับเน่าบ่เน่าครับนี่ ดอกนี้ก็เน่าครับผม เน่าหมดครับได้สองดอกครับผม นะครับไป หาเบิ่งอีกครับผม หาพ่ออีกครับ ก็ต้องหา ยางกลับ ไปหารถแล้วครับผม ยางบุปลามาพลอยแล้วครับผม พ่อเห็ดตะไคร้อีกดอกหนึ่งครับ ยังมาเท่าครับ ขาวๆครับผม มีดอกเดียวคือเก่าแล้วครับ เดี๋ยวย่างหามูลครับผม ดอกเดียวอีหลีครับผม นะครับย่าง หาอีกครับผม นะครับเห็นไหมครับพี่น้อง เห็ดละโงก ครับ ดอกแบบนี้เลยครับผมดอกนี้ครับ ไปครับผมไปหาเบิ่งอีกครับผม หาพ่ออีกครับผม ครับผมพ่ออีกแล้วครับผม พ่อเห็ดละโงกครับ สองดอก งามๆเลยครับผม ครับดินมันแห้งครับ พอได้เยอะครับผม ครับผมอีกดอกหนึงครับ ไปครับผมไปเบิ้งกันอีกครับผม อันนี้เห็ดยังครับผม อ๋ออันนี้เถาแล้วครับผมเห็ดละโงกแล้วครับ ดินมันแห้งครับ ก็เลยเถาเลี้ยวครับผม ครับผมผลงานมื้อนี้ครับผม เป็นเห็ดตะไคร้เห็ดละโงกครับ ก็ถือว่าหมานนะครับผมพอได้อยู่ได้กินครับผม ผมก็ว่าสิขออนุญาต บ้านก่อนครับผมเพราะว่ากะ ถือว่าหมานนะครับผมพอได้อยู่ได้กินนะครับมื้อนี้ครับ เป็นเห็ด เห็ดตะไคร้ครับผม เห็ดตะไคร้เห็ด ละโงกเหลืองครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับมาหาขี้เก้าครับผม ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่ติดตามรับชม คลิปผมจนจบครับผม คันสำหรับมื้อนี้ก็คันผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ